ต้นน้ำ
เกมมิ่ง
เกมมิ่ง
วันนี้เราจะมารีวิวซองทองนะครับซองทองก็หมายถึงซองนี้แหละ เอานะเข้าเข้าไปอันก็เข้าตัวอาวุธแล้วก็ไปที่ทางอาวุธนะ ไอซองอ่ะไอซองเนี่ยซองไอซองเนี่ยเห็นไหมครับ
คุณแม่
ดูดิ
คุณแม่
เป็นซองของซีซั่นหกนะมะรางวัลพิเศษซี
ม่วง
วี สี่ ซีซั่นเจ็ดซองยาวทอง
ม่วงนะม่วงนะ
ถือว่าเขาก็สวยนะใช่ไหมเพื่อนสวยอยู่นะ
ใช่
ใช่แต่ว่าตังตังพี่ตังหนูมันหายไปหมดแล้ว
แต่ว่า
เริ่มยังเนี่ย
หมดแล้ว
วันนี้เราก็จะใช้หนอคิงกันนะ
งอคง เกลลี่ร่างสองจะได้แล้ว
เดี๋ยวผมขอเจอไอ้ซ่อนเสาคนนี้ก่อนนะดึบ ดึบพร้อมยัง
พอแล้ว
อันหนึ่ง
อันนี้ตอนแรกก็ไอ้กิจมันก็ได้ซองทองแหละแต่
เออ
ได้หาว่าแล้วไอ้กิจจะเลือกใช้ระหว่างซอง ซองซองยาพิษกับซองอะไรนะซองทองใช่ไหม
ใช่
แล้วคือดูแล้วซองยาพิษดีดีกว่าเห่งๆเลยอ่ะ
ซองมังกรซองมังกร
ซองมังกรเขียวเหรอ
ไอ้นี่ไงงูเขียวเปล่า
ไม่ได้นัวแต่มันมังกรเห็นอยู่
งูมังกรแต่ว่าผมไม่ได้ผม
วันนี้แบบเราก็เหลือเฟือ
เริ่มเลยดีกว่า
เขาออกมาได้ไงอะ มันเร็วเกิน
ยังไม่มาฆ่าตากล้อง
เริ่มมันเร็วแล้ว
อันนี้ผมก็ยังใช้ นี่อยู่นะ
หนูเคลลี่
เว้ย
ไอ้หนูเคลลี่หนูหนูอัปเกรดแล้วนะ เลเวลสอง
เออหัวแตกครับเอออุ้ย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 
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย โกโน่เจอโกโน่เจอโกโน่เจอโกโน่ เจอโกโน่พี่เจอโกโน่โอ้ยเดี๋ยว ให้อัตรามองเห็น
ปึ๊บ ขออนุญาตลงมานี้ก่อนนะ เอาลงไปเอากระสุนก่อน
อ่าช่วยด้วย
ช่วยหน่อยโอ้ยพี่ไม่ช่วยเลย
พี่ไม่ช่วย เออ นั่นแหละขอช่วย
อ่ะ เอ้ย
โอ้ยเพื่อนมันไม่ช่วยหนูเลยอ๋อหนูมีคนอยู่คนเดียวนะพี่ทำไมอ่ะเพื่อน
อ้า ว
เพื่อนโดนอีกแล้ว
ผมก็โดนอีกแล้วอ่ะ
อ่ะ
ช่วยหน่อยดิ
พี่พี่พี่
เอ้า
เอ้ยเข้าหัวมา
อุ้ยผมกดตายว่ะ
สมครับ
ผมเกือบตายว่ะ
สม
โอ้ ผมเกือบตายแล้วโอ้เซ็งเลย
เมื่อกี้เห็นเลือดเหลือหนึ่งอัน
อุ้ยตังพอพอดีเลย
พี่จะซื้อให้
เอาเอ็มห้าดีกว่า
เอาเอาซองยาวซองยาวซองยาว
หนูไม่มีหนูไม่มี
ดูดิ เท่ไหม
หนูไม่ได้
เอ้ดิ
ได้แค่ เอ็ม ห้า อย่างเดียว
เนี่ย
เอาเพื่อนเรา
ที่ผมว่า skin ช่วงนี้ก็สวยจริงนะ
ใช่
แต่ว่าเสียดายเพราะผมพลาดซีซั่นหนึ่งถึงสี่อ่ะ
ไอเหนือมันตัวอะไรอ่ะ
เอ้ยหนึ่งหนึ่งถึงห้าคือพลาดตั้งหนึ่งถึงห้าเลยอะซีซั่น
เหรอ
อืมผมไปสไปเดอร์แมนดีกว่า
จังหวะนี้ผม เจอคนใช้ Desert
อีเกิล
เอ้าไปไหนกันหมดเนี่ย
เออเป็นสไปเดอร์แมนอยู่
เอากันเลยเพื่อนกันเลยเออ เฮ้ยน้องมาช่วยหน่อย
ผมก็ตายมาแล้วผมผมล้มแล้ว
น้องมาไหนหมดอ่ะ
ผมล้มเอือตาย กูตายคนสองตลอดเลย
เอาละวะนะไอคนที่มันมีคนใช้ดี Desert สองคน ซึ่งคนเทพมีโอเคสาม
ระวัง
น้องระวังข้างหลังอ่ะ
อ้าว
ไม่ทันแล้วมันหนูกดผิด
โอ้กูย่อยยับเลย
มีซ้ำด้วย
สม
ไม่เป็นไร
เราไปด่านโรงงานนะ
อ้าวไม่เป็น
อ่าของนี้ตังไม่พอว่ะ
อ้าวทำไมหนูได้เหมือนเดิมอ่ะทำไมหนูได้เหมือนเดิมเลย
นางก็ตังไม่พอเหมือนกัน นางก็ตังไม่พอเหมือนกันอีก
พี่ซื้อ เอ พี ห้า มากระบอกนี้ด้วยกัน
เอ็ม พีห้าเหมือนกัน
เอ็มห้าด้วย
มาทุกคน
เฮ้ย
แก๊ง เอ็ม วี ห้า แต่ว่าตอนนี้ผมมี skin อยู่แค่อยู่แค่คนเดียวนะดูดิเท่ไหม
เพื่อนเรา เอ็มห้าเหมือนกัน
พวกเรา
เพื่อนเราเอ็มห้าเหมือนเลย
อะไรพวกแล้วนี่ไอไอ
พี ห้าเหมือนกัน
ยุคเอ็มห้ารู้จักว่ายุคยุคเอ็มห้า
ไปเลย อ่าฮะรู้จักสิครับ
อืม รู้จักดิว่าว่าว่าเพื่อนเป็นว่า
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้าง
มาเลยฮะท่านผู้ชมเริ่มกันได้
คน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 
กูเห็นมาแล้วกูเห็นมาแล้ว กูเห็นมาแล้วกูเห็นมาแล้วเออนั่นแหละเก่งมาก
แตก เอ้ยไม่มีใครช่วยหนูเลย
ไม่ช่วยไม่ได้อุ้ย
นั่นไงพี่ไม่ช่วยหนูเองอะ
เอ้าข้างบนเนิน
ข้างล่างหนึ่ง
กูก็กูก็ล้มด้วยเหมือนกันเอือตาย กูตายคนแรกอี
มาช่วยพี่ดีไหมเนี่ย
เพื่อนกู
เพราะ มันยิงมันอยู่
อ้าว
เอ้าทำไมไม่มาช่วย
โอ้ผมก็ตายแล้วเหมือนกัน
ด่านนี้แพ้เพราะไอ้กิจนะ
ใช่
แตก
ตายเพราะไอ้กินแหละเพราะแพ้เพราะไอ้กินแหละ เออแตกแตก เอ้า
เอายิงตอนไหนอะ
เป็นเพราะไอ้กิน
มันตั้งมนโตโน่
ไม่เห็นมัน เอามันตั้งโคโน่ได้ไง
มันเป็นโตโน่
เป็นเพราะไอ้
เมื่อวานเมื่อเอาเมื่อกี้อันเมื่อกี้มัน
เว้ย
พี่จะบอกอะไร
skill เสริมมันเว้ยไม่รู้ไม่รู้หรอ
ไม่ใช่มันมันกดแล้วมันกดแล้วไอ้ด่านแรกมันกดแล้ว
แต่ว่าคลิปแต่ว่าคลิปแต่ว่าคลิปต่อไปของเรานั่นก็คือคลิป
ลูกซองยาวทอง
เล่นโหมดใหม่นะ เล่นโหมดอะไรนะสัตว์ใช่ไหมคู่หูตัวกวน อี พี สองนะครับ
อีพีสาม
สาม
สอง
สาม
สามหรือสอง
เพราะว่า
สองหรือสาม
อี พีที่ผมถ่ายกับไอ้กิดอะตอนนั้นอะเป็นคลิปที่เราถ่ายล้มเหลวเฉย
ใช่ไง เอ้า
โดนคนแรกเลย
เขาบอกให้เกาะกลุ่มกันแล้วแล้วเองอะไรล่ะ
โอ้กูมาอยู่ข้างในพวกมันเฉย
ผมใช้ลูกศรตอนนั้น
โอ้มันใช้ลูกซองทองว่ะเฮ้ย ระวังนะพี่มันใช้ลูกซองทองอ่ะ
โอ้ยมาดิเอาดิมาดิมาดิ
วิ่งจู๊อยู่เนี่ยวิ่งจู๊บันไดอยู่
เอ้า ใครยิงกูไงเอ้า
เอ้ยโคตรโหดเลยว่ะเฮ้ย
รอบนี้เรามีโอกาสแพ้สูงน้องใช้ซองยาวหลัง
เอา
หลังกับหน้าหน้าสองหลังหลังหนึ่งอ่ะ
เอ้ย
ได้อุตส่าห์กะว่าจะไม่เอาจริงแล้วนะ
โอ้ยไม่น่า
ไม่มีซ้ำเลย
<laughs> มันยิงซ้ำด้วยอ่ะ มันยิงซ้ำด้วยว่ะ
ซ้ำศพซ้ำศพซ้ำศพ
กะว่าจะไม่เอาจริงแล้วนะ
ใช
ได้ได้ได้
่ ผมไม่น่าใช้
ก็มาดิครับ
ผม ผมไม่ใช้ปืน
ดูดิครับ
กูไม่สน
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้องหรือน้องหรือน้องหรือน้องมากับพี่
อันนั้นหนูมีกระเบิดไอ้นี่แหละพี่มีกระเบิดไอ้เนี่ยกระเบิดไอ้เนี่ยกระเบิดไอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยกระเบิดไอ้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 
ไปเจอกัน แฟกฟิกใช่ไหมแฟกฟิก แฟกฟิกเป็นระเบิดใหม่ที่มันจะมี skill อะไรนะ
นั่นแหละหนูมีแล้ว
หรือฤดูหนาวอ่ะ
หลังพี่
เอาพี่ไอหมี อีกิจช่วยหน่อยดิอยู่ด้านหลังเองอ่ะอยู่ด้านหลังเองอ่ะมาช่วยหน่อยดิ
ตายตอนไหนอะ
คราวนี้
นี่ไหน
พอหมู่บ้าน
ช่วยด้วยดิ
อย่าช่วย
โอ้ยหนูไม่น่าช่วยเลยแล้วหนู
แล้วก็บา
โอ้ตายพร้อมกันเลย
และหนูก็บักด้วยพี่
จบเกมจบคลิปนะกับการรีวิวซองยาวทอง
ไม่ไม่ไม่ไอ้นี่ด้วยไอ้
จบคลิปนะบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ
เฮ้ยพี่ ไม่นะ
แดบ
ไอ้คู่ตัวกวนอ่ะ
บาย